พวกเราภูมิใจที่คว้าชัยมาฝากคนไทยได้ครับ เย้
เย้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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ผมออยอรรถพลคุณสาครับนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกปี 2022 ครับ ก็ผลงานปีนี้ครับก็ได้อันดับ1แชมป์โลกรุ่นเรือนั่ง 1,100 ซีซีห้ามแต่งเครื่องยนต์ครับ แล้วก็น้องๆก็ได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อีกหลายคนครับก็ภูมิใจครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกในปีนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถทำได้แล้วในรุ่นนี้ผมเป็นแชมป์เก่าในปี 2019 ครับแล้วก็โควิดไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันมา 2 ปีก็ปีนี้ได้ไปก็ทำได้ตามเป้าหมายครับความยากของปีนี้ครับอยู่ที่อากาศครับสภาพอากาศร้อนมากครับ 43 ถึง 46 องศาครับ แล้วก็คู่แข่งก็เยอะมากกว่าทุกปีครับปีนี้ฝากถึงแฟนๆกีฬาเจ็ตสกีครับใครถ้าอยากเข้าร่วมการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ ในเพจ Facebook เจ็ตสกีโปรทัวร์ครับแล้วก็ สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้แล้วก็เพื่อชิงตั๋วไปชิงแชมป์โลกเหมือนพวกผมครับปีนี้เตรียมตัวกันมาค่อนข้าง นานพอสมควรครับเตรียมจากปีที่แล้ว เนื่องจากโควิดนะครับไปแข่งขันต่างประเทศไม่ได้เราก็เตรียมตัวเตรียมทีมไว้ในปีนี้อย่างเต็มที่ครับฝากขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกคนครับชาวไทยทุกคนที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจคอยเชียร์พวกเรามาโดยตลอดครับขอบคุณสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับที่ ช่วยเหลือสนับสนุนให้เราสามารถเดินทางไปแข่งได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศินาผิวงามค่ะ ชนะแชมป์โลกรุ่น Women Runabout 1,100 ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่สามารถเอาแชมป์มาให้คนไทยกลับได้ ที่นู่นก็คนเยอะค่ะ แดดร้อน น้ำแข็งก็ ทำการแข่งขันก็ยากค่ะ เวลาขี่ไม่เหมือนเมืองไทยก็ต้องปรับตัวค่ะ สภาพอากาศค่ะ ไม่เหมือนเมืองไทยมันร้อนแห้งค่ะ เวลาขี่ก็คอแห้ง ปากแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกีรติกรผิวงามครับ ได้แชมป์รุ่น Novice 1,100 Stroke กับ Amateur 1,100 Stroke นะครับผม ความรู้สึก ก็ภูมิใจมากครับที่คว้า double แชมป์ ในการแข่งขันรายการนี้มาได้ครับผมที่มาที่ไปสำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีนะครับ ก็คือเริ่มจากการเล่นแล้วก็เรียนรู้กับเจ็ตสกีไปครับ จึงมาเริ่มลงการแข่งขัน ครับแล้วก็พัฒนาฝีมือจนมาถึงระดับนี้ได้ครับ เทคนิคคือการฝึกซ้อมครับ เราต้องซ้อมบ่อยๆ แล้วก็ออกกำลังกายครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจในกีฬาเจ็ตสกีนะครับ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook เจ็ตสกีโปรทัวร์ได้เลยครับผม
ต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ส่งเด็กๆ2คนนะครับ นายกีรติกรผิวงามกับ นางสาวสตินาผิวงามก็ได้ <coughs> สามารถคว้า แชมป์มาฝาก พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ก็ <coughs> ฝากถึง แฟนๆกีฬาเจ็ตสกีนะครับ ที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพวกเรา มีทีมงานที่ดี มี junior ที่ดี มีหัวหน้าทีมที่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณนักกีฬานะครับ ที่ตั้งใจฝึกซ้อม เอาจริงเอาจังในการฝึกซ้อม ถ้าอยากประสบความสำเร็จ อย่างน้องๆ อย่างนักกีฬาทีมชาติทุกๆคนนะครับ ขอให้ตั้งใจฝึกซ้อม ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่นะครับ ที่เด็กๆลูกของเราคว้าแชมป์มาให้ประเทศไทย เราก็มีความภูมิใจในตัวเขาที่เขาสามารถทำได้นะครับ เขาสามารถ บังคับตัวเองฝึกฝนตัวเองนะครับ แล้ว <coughs> จนมาถึงวันนี้นะครับ เขาประสบความสำเร็จเราก็ภูมิใจ แทนตัวเขาครับ ในนาม พ่อกับแม่นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ผมเอาจริง เอาจังกับเรื่องการซ้อมกับเรื่อง ต่างๆ ระเบียบวินัยต้องมีเราเป็นนักกีฬานะครับ เราต้องมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมในการออกกำลังกาย เราค่อนข้างจะเข้มกับเด็กๆนะครับ ก็ฝากถึงคนที่จะเป็นนักกีฬาอยากจะเป็นนักกีฬาก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตั้งใจฝึกซ้อมให้มีสมาธิในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วจะมาเองครับ สิ่งประสบความสำเร็จจะมาเองขอบคุณครับ
แล้วก็ท่านต่อไปนะครับ คุณณรงค์นะครับแก้วจินนะครับ เข้ามาเป็นอันดับที่ 4 ของรุ่น Novice Runabout Stock นะครับ แล้วก็กนวัฒน์นะครับท่านต่อไป แสงทองศรีนะครับ ชัยภูมิคุณทยานะคนต่อไปนะครับในรุ่นของ Novice Runabout Stock นะครับเข้ามาเป็นอันดับที่ 2แล้วก็ท่านต่อไปนะครับโอ้โหนักรานะครับศรีราชัยนะครับล่มนะครับสุดยอดเลย ณัฐนันท์ อินพันธ์นะครับท่านต่อไปเข้ามาโอ้เป็นแชมป์โลกอีกหนึ่งท่าน ที่แชมป์โลกนะครับสองขอเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับแหม และก็แชมป์โลกของผู้หญิงนะครับศาสนาผิวงามนะครับในอันดับที่100สต็อกนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ แล้วก็อีกแชมป์โลกอีกหนึ่งท่านนะครับ แล้วอีกแชมป์โลกครับแชมป์โลกสาวคนนี้นะครับอรพันธ์ธีรพัฒน์ ท่านต่อไปนะครับ อรรถพลกุลสานะครับอีกหนึ่งท่านที่เป็นแชมป์โลกนะครับในเรื่องของ Pro Am Runabout 1,100 สต็อก 8มาดึงซะด้วยนะคนนี้ เอาละครับท่านต่อไปอีกหนึ่งแชมป์โลกของ และท่านสุดท้าย แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับดร.สุบณีนะครับ ก็จะมามอบนะครับดอกไม้ แสดงความยินดีให้กับ นายกนะครับสมาคม เจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบันทึกนะครับ ภาพเป็น ช็อตสุดท้ายนะครับ ขอให้นักกีฬาชูมือขวานะครับพร้อมกัน1 2 3ขออีกทีได้ไหมนักกีฬา1 2 3โอเค
จากความพยายามของสมาคมเจ็ตสกีนะฮะ ตั้งแต่เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ก็มีการ ริเริ่มโดยพี่แดงนะฮะที่เป็นการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีครั้งแรกที่จังหวัดสงขลา ที่หาดสมิหลา หลังจากนั้นมาก็ได้ยกฐานะเป็นสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่าปีนี้ที่เราได้มีการไปคว้าแชมป์ถึง 14 รุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้แชมป์มากขนาดนี้นะครับ อดีตเราก็ได้แชมป์มาโดยตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้แชมป์เราก็คงไม่สามารถ มาจัดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศที่ประเทศไทยเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้เราก็จะแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งปีนี้ก็โควิด -19 ก็เป็นแค่โรคเฝ้าระวัง ก็ขอเชิญชวนก่อนนะครับ ยังไงเมื่อมีประกาศชัดเจนแล้วว่าวันไหน ก็ขอให้พวกเราพี่น้องคนไทยไปช่วยกันเชียร์น้องๆ ที่เป็นแชมป์โลกทั้ง 14 รุ่น ก็จะมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันความเป็นแชมป์โลก จาก 3 สนาม พร้อมๆกันนะครับ เมื่อทั้ง 3 สนามเก็บแล้วเราก็มาชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทย เป็นสนามสุดท้าย ผมมั่นใจครับ แชมป์โลก อยู่ในประเทศไทยทุกปี แต่จะอยู่ว่ากี่รุ่นเท่านั้นเอง เพราะเมื่อมี 3 สนามมารวมตัวกันอย่างนี้เนี่ย นักกีฬาแต่ละท่านที่เข้ามาแข่งขันในประเทศไทยเรา สุดยอดทุกคน ไม่มีคนไหนที่ไม่สุดยอดก็คือเป็นระดับแชมป์ของแต่ละประเทศมาทั้งนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ก็ต้อง ขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับ ที่ให้การสนับสนุนกับสมาคมเจ็ตสกีในการจัดการแข่งขัน ที่ในประเทศไทยในการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ชิงแชมป์โลก แล้วก็สนับสนุนในการที่จะไปแข่งขันเก็บคะแนนในประเทศ สหรัฐอเมริกาและที่ฝรั่งเศสนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองหน่วยงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านนายกรัฐมนตรี มีดำริและให้การสนับสนุนตลอดเวลาว่า เมืองไทยเรา ผู้จัดมีความสามารถ นักกีฬามีความสามารถทำไมเราไม่ พยายาม จด ลิขสิทธิ์อีเวนต์ กีฬาชนิดใดชนิดหนึ่งให้เป็น ลิขสิทธิ์ของประเทศไทย ก็เจ็ตสกีก็เป็นกีฬาชนิดแรกที่เราจดลิขสิทธิ์ว่าเป็นของประเทศไทย แล้วก็สามารถมาชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยทุกปี นี่คือความสำเร็จของสมาคมเจ็ตสกี เป็นความสำเร็จของคนไทยนะครับ เป็นความสำเร็จ ของน้องๆนักกีฬาที่สามารถไปเก็บแชมป์ในการแข่งขันในแต่ละสนาม นี่คือความสำเร็จ แต่ความสำเร็จทั้งสิ้นทั้งปวง เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีกองเชียร์โดยเฉพาะคนไทยเราทุกๆคนนะครับ เราก็ต้องมีการกีฬาแห่งประเทศไทยในการให้การสนับสนุนมีกองทุนในการ สนับสนุนในการไปแข่งขันเก็บคะแนน ในประเทศต่างๆ นี่คือความก้าวหน้า หลังจากนี้ตัวผมเองก็ได้คุยกับทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยและผู้จัดการกองทุน แล้วก็ทางสมาคมว่า ในต้นปีหน้าเราจะขอจัดการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกอีกหนึ่งรายการ ก็คือเป็นรายการแข่งขันชิงแชมป์โลก ขับรอบเกาะภูเก็ตซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับอาจจะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนั่นหมายความว่านักกีฬาคุณต้องมีความแข็งแรงมากๆซึ่งต้องนักกีฬาต้องมีการเตรียมความพร้อมซึ่งเราประมาณการไว้แล้วอย่างที่ท่านผู้ว่าเมื่อกี้ก็ได้แถลงไปแล้วนะครับว่าน่าจะอยู่ในช่วงเดือนมกราหรือกุมภาซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีมรสุมทะเลเรียบในเกาะภูเก็ตพอดีช่วงนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จะเป็นการจัดเรื่องของ Sport Tourism นั่นก็คือเป็นการเอากีฬาและการท่องเที่ยวมาควบรวมกัน เราลงทุน แต่สิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาก็คือนักท่องเที่ยวได้มาทำการแข่งขันกีฬาคุณมาแข่งขัน1คนอย่างน้อยคุณต้องมา 4-5 คน คุณมากินคุณมาเที่ยวคุณมาซ้อม ผู้ประกอบการไทยเราได้ประโยชน์ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องของ Sport Tourism เอาการแข่งขันมาเพื่อดึงให้ทีมงานรวมๆกันมาเพื่อทำการแข่งขันสิ่งเหล่านี้ผมมั่นใจนะครับว่าจะเป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่จะเป็นรายการต่อไปในอนาคต ว่า ถ้าใครอยากจะ ทดสอบสภาพร่างกายว่ามีความแข็งแกร่งขนาดไหนในการขับรอบเกาะ ภูเก็ตชิงแชมป์โลกคุณต้องมาเจอกันที่เกาะภูเก็ตนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความเย้ายวนใจสำหรับนักกีฬานะครับเขาอาจจะแข่งแล้วได้แชมป์โลกในระยะสั้นแต่ถ้าคุณแข่งในระยะยาว2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าคุณจะมีความแข็งแรงขนาดไหนคุณแข็งแกร่งพอหรือเปล่า คือซึ่งการได้แชมป์โลกในแต่ละอีเวนต์ไม่แน่เสมอไปว่าคุณจะได้แชมป์โลกในการวิ่งวนรอบเกาะภูเก็ตนี่ก็คือทดสอบ ความสามารถและความแข็งแรงของร่างกาย ก็ขอเชิญชวนครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ ผมมั่นใจนะครับกีฬาเจ็ตสกี ของประเทศไทยเราไม่ใช่มีเพียง3สนามในรอบในการแข่งแต่ละปีผมคาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีอีกหลายประเทศที่ขอจัดการแข่งขันออกไปเป็นประเทศที่4ประเทศที่5ต่อไปเราอาจจะมี เป็น10ประเทศในการจัดการแข่งขันเก็บคะแนนซึ่งตรงนั้น ก็เชื่อว่าสมาคมเจ็ตสกีคงจะยืนด้วยขาของตัวเองได้ ถึงเวลานั้น การกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนก็คงจะไม่ต้องสนับสนุนเราก็จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาเป็นสิ่งปลอบ ขวัญหรือให้รางวัลสำหรับนักกีฬาที่ได้แชมป์ดีกว่านะครับ
ผมต้องขอขอบคุณท่านนักกีฬาไทย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับที่ไปแข่งขันเที่ยวนี้ ที่เลคฮาวาซูสหรัฐอเมริกาที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเป็น World Final ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเรา สามารถทำงานได้ดีเยี่ยม เราได้ถ้วยชนะเลิศมาถึง 14 ถ้วยนะครับ แล้วก็ยัง ระดับรองๆไปอีกตั้งเยอะแยะนะครับยังไม่ได้กล่าวผมยังเสียดายเขาไม่ได้ทำประมวลคะแนนรวมเหมือนแต่ก่อนนี้ ถ้าอย่างนั้นเราจะรู้ว่าคะแนนรวมเราได้เท่าไหร่นะแต่ถ้าเราได้ขนาดนี้ผมว่าคะแนนรวมเราเผลอๆอาจจะเป็นที่หนึ่งของโลกก็ได้ แต่ไงก็ตาม 14 ใน 56 มอเตอร์เนี่ยมอโตเนี่ยผมคิดว่าถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แล้วก็นักกีฬาของเราก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามาเยอะ เด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นความสำเร็จอย่างยิ่งที่สมาคมภาคภูมิใจมาก ที่เราต่อสู้กันมาอย่างท่านรัฐมนตรีว่าเนี่ย30 ปีกว่าแล้วนะครับ แล้วบางเวลาเราก็ลำบากมาก ที่ว่าต้องไปหาขอความช่วยเหลือคนโน้นคนนี้เข้ามาโชคดีที่มีกองทุนส่งเสริมกีฬาพัฒนากีฬาเข้ามาช่วยอีกทีหนึ่ง แรงผลักดันก็แรงขึ้นนะครับ และที่น่าภูมิใจที่สุดสำหรับประเทศไทยก็คือว่า เรามีตัวแทนของเราเข้าไปในคณะกรรมการ เจ็ตสกีโลก อยู่ระยะประมาณสัก10 ปีคือคุณปริเขต สืบสหการเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะ แล้วก็เขาก็ไป แสดงความเข้าใจกับกรรมการโลกเนี่ย ว่าเราจะเปลี่ยนระบบการแข่งขันเหมือนกีฬาอย่างอื่นได้ไหมเช่นถ้าเผื่อยุโรปเป็นสนามที่1อเมริกาเป็นสนามที่2เก็บคะแนนที่2เก็บคะแนนและสนามที่3นี่มาลงที่ประเทศไทยเพราะเราทำการแข่งขัน Kings Cup ทุกปีในปลายปีตอนเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่9เรานะ ตอนนี้หน้าท้ายที่สุดก็ทางโลกก็ยอมรับว่าโอเคอย่างนั้นเราแข่ง ภาคยุโรปแข่งภาคอเมริกาและก็มาภาคเอเชียที่ประเทศไทยนะอันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก และเราก็ตั้งชื่ออันนี้ว่า World Grand Prix ที่พัทยานะครับ แล้วก็ไอ้ World Grand Prix นี่ปรากฏเราสามารถจะจด ลิขสิทธิ์ ในการแข่งขันได้อย่างที่น้องปรีได้พูดแล้วนะครับ กีฬาเจ็ตสกีนั้นสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วนี่มีเรือเพียง 40-50 ลำนะครับมีนักเล่นก็จำหน้าได้หมด ตอนนี้ท่านจะไม่เชื่อว่า20 ปีให้หลังเนี่ย มีเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาเจ็ตสกีเกือบจะทุกแหล่งน้ำใหญ่ๆของประเทศไทยเลย นะฮะ มีนักแข่งตอนนี้ผมว่าน่าจะหลายพันคนแล้วน่าจะใกล้หมื่น แต่ที่น่าทึ่งก็คือจำนวนเรือนี่ผมฟังว่า 4,000 กว่าลำแล้วนะสำหรับประเทศไทย และที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่า ไอ้สภาพตัวเรือนี่ยังไม่สำคัญเท่า ประเทศไทยผลิตตัวเรือ นะที่เราเรียกว่าคราฟ เราไม่มีเครื่องยนต์แต่เราผลิตตัวเรือให้เขาตามที่เขาต้องการเนี่ย เราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่แล้วตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นความสำเร็จผสมผสานที่เรียกว่าเพิ่มเศรษฐกิจเพิ่มมูลค่าให้กับสังคมไทยให้เพิ่มการส่งออก นะซึ่งตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ผมยังถามเขาเลยว่าถ้าเขาส่งเสริมได้อย่างนี้นะก็ควรจะไปขอส่งเสริมลงทุนอะไรสร้างให้มันเป็นกิจจลักษณะ น่าจะทำได้และไม่ใช่รายเดียวนะครับที่ผิดตัวเรือเนี่ยหลายรายด้วย นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้รถยนต์เราจะประกอบได้ออกไปแข่งขันทั่วโลกนะครับเพราะนั้นนี่ก็ไม่ต้องกลัว ผมก็ดีใจมาก ดีใจมากแล้วก็หวังว่า ในเดือนธันวาในเดือนมกราที่เราแข่ง World Grand Prix ที่พัทยานั้น ตอนนี้เรื่องโควิดอะไรก็น้อยลงนี่ก็จะ ปล่อยเต็มที่ เมื่อปล่อยเต็มที่แล้วผมว่าอย่างน้อย 3-4 พันคนจากทั่วโลกจะมา เพราะเขาไม่มีที่เที่ยวแล้วตอนนี้ นะเขาก็อยากจะมาแล้วมาพัทยานี่ทุกคนมาและชอบหมดเลย เพราะหนึ่งอาหารการกินก็ถูกที่พักก็ดีการต้อนรับก็ดีไม่มีการแข่งขันที่ไหนในโลกกีฬาใหญ่ๆที่จัดกาล่าดินเนอร์รับสำหรับคนเกือบ 5,000 เกือบ500 คน นักกีฬาได้ทานอาหาร สมเกียรติที่มาได้มีการต้อนรับอย่างเปิดเผยแล้วก็มีการแสดงการต้อนรับอย่าง ดีเยี่ยมในพัทยานะครับผมก็ขอขอบคุณ ท่านที่ให้การสนับสนุนทั้งภาคเอกชนและภาครัฐตลอดจนเมืองพัทยาก็ดีอย่างวันนี้ก็การท่าอากาศยานในประเทศไทยก็ได้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่า ทุกฝ่ายช่วยกัน นี่การ เจ็ตสกีนั้นไม่ใช่กีฬาธรรมดาแล้ว มีกีฬาอาชีพ นะเหมือนมวยกีฬาอาชีพ กีฬาแห่งความเป็นเลิศ นะ แล้วก็เป็นสมาชิก ที่ โอลิมปิกโลกยอมรับ นะครับ เป็นอันเดียวนะซึ่งใช้เครื่องยนต์กลไกเพราะก็ถือว่าอยู่ในแหล่งน้ำมันไม่ความปลอดภัยนี่สูงกว่าอย่างอื่น แต่จะเห็นว่าถ้าดูแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งรถยนต์นี่ ฟังกันไปเป็นแถบๆนะเจ็ตสกีไม่ค่อยมี นะในสนามแข่งจริงๆไม่เคยมีปัญหาใหญ่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีและขอขอบคุณสื่อทุกสายทุกสาขานะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างยิ่งตลอดมา 20 กว่าปีเนี่ยผมได้รับการสนับสนุนจากสื่อเป็นอย่างยิ่งเลยครับขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกสาขาด้วยครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่เราคาดไม่ถึงก่อนเลยนะฮะจริงๆแล้ว เรา ป๊าเองก็คิดว่าลูกเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสไปชิงแชมป์โลกสักอายุ 15 นะฮะ15 16 17 อะไรประมาณนั้นเรารอได้กะเก็บสะสมปรากฏว่า ส้มหล่นฮะคือทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีจดหมายมาเทียบ นะฮะให้ออก้าเป็นทีมชาติในปีนี้ซึ่งออก้าเพิ่งอายุ 10 ขวบเองนะฮะเพราะว่าที่หนึ่งเขาสละสิทธิ์ไปและอีกอย่าง อายุเขาอาจจะเกิน 13 เพราะว่ามี 13 อยู่แล้วออก้าก็เลยต้องไปแข่งในรุ่นที่เด็กที่สุดนะครับคือ 10 ขวบถึง 12 ขวบเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่เราก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วอีกอย่างคือ มันเป็นหน้าที่เลยนะฮะที่เรามองว่านี่คือ หน้าที่ที่สำคัญที่โอกาสของเด็กคนหนึ่งอายุ 10 ขวบจะได้เริ่มรับใช้ชาติตั้งแต่เป็นเด็กฮะแต่ในใจเราก็คิดเนอะว่าโอ้โห มันต้องหนักมากเพราะเราเคยไปชิงแชมป์โลกแล้วเนี่ยจะ มาซ้อมแค่นี้ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของออก้าคือเมื่อ3 เดือนที่แล้วคือต้องซ้อมและซ้อมและซ้อมและซ้อม จนแบบนั่งแอบสงสารลูกมากเลยว่า เขา10 ขวบเองเขาจะต้องมารับอะไรหนักๆอย่างนี้เลยเหรอแต่เขาเป็นคนที่มีแรง จูงใจนะฮะมี passion ที่ค่อนข้างจะแรงมากแล้วเขานี่ ร้องไห้ไม่รู้กี่รอบนะฮะในขณะที่ซ้อมเขาก็เอาสู้สู้ป๊า ป๊าจะเมื่อไหร่จะไปซ้อมอีกเมื่อไหร่จะถึงวันแข่งเมื่อไหร่จะถึงวันแข่ง passion เขาสูงมากนะฮะเราโชคดีที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้ฮะ
ออก้าครับวันที่ลงสนาม moto แรกเลยเราเจอคู่แข่งเนี่ย เรารู้สึกกดดันหรือรู้สึกตื่นเต้นไหม
กดดันก็ไม่ค่อยนะครับ แต่ว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
อือฮึแล้ว moto ที่เราตกเรือตกเรือ moto ไหนครับ moto สอง หรือ moto หนึ่ง
โมโต โมโตหนึ่งครับ
moto หนึ่งหลังจากที่ตกเรือไปแล้วเนี่ยตอนนั้นคิดอะไร
คือเขาตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าในประสบการณ์ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
รุ่นเด็กเนี่ยจะให้ขับทีละลำแล้วจับเวลา
ค่ะ
แต่พอไประดับโลกเนี่ยต้องออกตัวพร้อมกัน
พร้อมกัน
เกือบ20ลำ เพราะนั้นเราไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นนะฮะพอไปถึงเนี่ยโอ้โห ออก้าก็ คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องออกไปแข่งประเภทแบบนี้พร้อมๆกันแต่เราซ้อมกันแค่ 3-4 ลำแต่พอไปนู่นเจอรุ่น20 ลำเงี้ยโอ้โห โมตัวแรกตกใจ <laughs> ตกเรือเลยแต่สปิริตของเขาฮะเราสอนไว้แล้วเวลา ถ้าเกมไม่จบลูกต้องห้ามหยุดตัวเองเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถูกฝึกมาแบบนี้เขาตกเรือเขารีบว่ายขึ้นมาบนเรือแล้วใส่ต่อเลยใส่ต่อ นะฮะซึ่งเขาถือว่าใจเขาก็ทำได้ดีมากจนกระทั่ง moto ที่1ตกเรือ moto ที่2ได้ที่1นะแล้ว moto ที่3เขาก็ jump start ก็คือออกตัวเร็วไปหน่อยทั้งหมดคือประสบการณ์หมดเลยนะฮะแต่รุ่นนั้นเป็นรุ่นที่เขาไม่ถนัดใช่ไหมออก้า เสร็จสุดท้ายเขามาแข่งในอีกรุ่นหนึ่งที่รุ่นถนัดเขาก็ได้ที่1 Perfect Game 3 moto เลยฮะออกไปที่1เพราะว่าความกดดันเขาหมดแล้วไงเขาไม่มีแล้วเขาเหลือแต่ความมั่นใจความกระหายที่จะแข่งเขามั่นใจมากในรุ่นที่เขาถนัดใช่ไหมออก้า
ออก้าครับออก้า
น้องได้สกีใช่ไหมสกีสต็อกใช่ไหมคะ
ครับสกีฮะเครื่อง 1,500 ซีซี
ออก้าครับจะได้แชมป์โลกมาแล้วตั้งเป้าไงต้องฝึกซ้อมอะไรเพิ่มเติมแล้วหนูจะลงแข่งขันเรื่อยๆยังไงบ้างอะครับ
เป็นยังไง
ก็เดี๋ยวสนามต่อไปก็เป็น
พัทยาลงไหมครับที่พัทยาลงใช่ไหมลงรุ่นนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
สนาม ลงครับ
เดี๋ยวสนามต่อไปนี่เป็นงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะฮะต้นเดือนหน้านี้นะครับซึ่ง งานหลวงพ่อโสธรเนี่ย เป็นสนามเดียวนะฮะที่จะมีการแข่งขันแบบออกตัวไปพร้อมๆกัน ในประเทศไทยจะไม่มีการจัดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้เห็นว่าออก้าแข่งชิงแชมป์โลกแบบออกไปพร้อมๆกันนะ มันเป็นยังไงสนุกมากฮะ ต้องเตรียมตัวเลยตอนนี้ออก้าก็เตรียมตัวแล้วใช่ไหม อยากไปแข่งไหม
อยากครับ
เป้าหมายต่อไปออก้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ อยากได้ที่หนึ่งครับ
อยากให้เท่าไหร่นะลูก ที่หนึ่ง10 สมัย
ครับ รักษาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวโตขึ้นก็จะขยับไต่ไปตามตำแหน่งไปฮะจากตอนนี้เป็น มือใหม่แล้วก็ กึ่งอาชีพแล้วก็ไต่ไปเป็นอาชีพ ตอนนี้เขาคงจะต้องไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันแชมป์เรื่อยๆนะฮะตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของเขาละ ครับ แล้วก็ ออก้าขอบคุณพี่ๆเขาหน่อยเนาะ ขอบคุณยังไง
ขอบคุณที่มาเชียร์ออก้าตลอดเลยนะครับ ที่แข่ง ที่ World Final มาครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจมาตลอดเลยครับ
แล้วออก้าจะทำอะไรต่อไป เป็นทำไมถึงอยากได้แชมป์โลก
อยากให้ คนฝรั่งเขามารู้จักไทยเยอะมากขึ้น แล้วก็ ไปเที่ยวไทยให้เยอะมากขึ้นครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง